ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่แผ้วผลปัญโญ มีนามเดิมว่า แผ้ว ขำตี เกิดวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน ปีมะเมีย ตรงกับปีพุทธศักราช 2473 ณ บ้านห้วยรากไม้ ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บิดามารดา ชื่อนายหนู นางพูน ขำตรี อาจกล่าวได้ว่าหลวงปู่แผ้วเป็นชาวพัทลุงโดยกำเนิด ที่ได้รับการปลูกฝังค่านิยมในความเป็นเขาอ้อ การฝังรากฐานไปในแนวความคิด แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดในทางกลับกัน การหยั่งรากลึกลงไปในศาสตร์ลึกลับ แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต กลับเป็นส่วนเพิ่มเติมความขลังไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และแน่นอนว่า ขลังไม่ขลังคงไม่ได้อยู่ที่จิตอย่างเดียว มันต้องบวกทัศนคติและมีพื้นฐานที่ดีเข้าไปด้วย หลวงปู่แผ้วมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของพระอาจารย์นำวัดดอนศาลา ท่านเคยเล่าว่าในสมัยที่ท่านยังเด็กด้วยใจรักในไสยศาสตร์ทำให้ท่านเฝ้าติดตามอาจารย์นำเป็นลูกมือประกอบพิธีกรรมต่างๆ ท่านว่าการเป็นลูกมือนี่แหละสำคัญนัก เพราะนอกจากจะได้ฝึกไปในตัวแล้ว ค่าของความเป็นลูกมือคือการได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ผู้สอน ซึ่งท่านก็บอกว่าแม้แต่พระอาจารย์นำได้มาอุปสมบทแล้ว ท่านก็ยังเข้ามาช่วยงานในด้านพิธีกรรมต่างๆของวัดดอนศาลาอยู่เป็นประจำ หลวงปู่แผ้วอุปสมบทครั้งแรกตามธรรมเนียมปฏิบัติเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ณ พระอุโบสถ วัดควนปันตาราม โดยมี พระครูรัตนาภิรมย์วัดควนปันตารามเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงตาเหน่อาจจะไม่โด่งดังหรือเผยแพร่ออกมาสู่โลกภายนอกมากมายเท่าใดนัก แต่สำหรับพัทลุงแล้วหลวงตาเหน่นับเป็นพระมหาเถราจารย์ที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในเรื่องของไสยเวท ว่ากันว่า พระอาจารย์ดิษฐ์วัดปากสะ เจ้าของพระสังกัจจายขนาดห้อยคออันดับหนึ่งของพัทลุง ยังให้คำรับรองความขลังขมังเวทของหลวงตาเหน่ ได้ถูกถ่ายทอดให้ทายาททางอาคม หลายต่อหลายองค์เท่าที่มีชีวิตอยู่และมีชื่อเสียงในทุกวันนี้ เช่น พ่อท่านช่วงวัดควนปันตาราม พ่อท่านสุมิตรวัดทุ่งเตง และหลวงปู่แผ้ว นอกจากการได้เป็นสองศิษย์เสาหลักแห่งสำนักเขาอ้อแล้ว หลวงปู่แผ้วยังได้ชื่อว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดวิชาโดยตรงจากพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ ท่านเคยเล่าว่าเดิมทีคิดว่าตนเองเป็นผู้ที่มีวิชาดี มีอาจารย์ดี แต่ได้รับการกำราบจากพระอาจารย์ปานนี่แหละ ทำให้ท่านพบความสว่างและสัจธรรมของความจริงที่ว่า ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดไม่ได้ไม่ใช่ของจริง ท่านว่าเรื่องนี้เกิดกับตัวท่าน ซึ่งเป็นช่วงที่ท่านลาสิกขาออกมามีครอบครัว ท่านเล่าว่าในช่วงนั้นเป็นยุคคอมมิวนิสต์ ครองเมืองจังหวัดพัทลุงถือเป็นพื้นที่สีแดง ตัวท่านเองรับใช้บ้านเมือง โดยอาสาเป็นทหารประจำการ ณ เขาปู มีอยู่วันหนึ่งขณะที่กำลังพักผ่อนได้ถูกผกค.เข้าล้อมและโจมตี ท่านว่าเสียงกระสุนปืนดังแหวกอากาศผ่านเส้นผม ทำให้อาสาทุกคนไม่สามารถโงหัวขึ้นมาต่อกรได้ และจะด้วยเหตุผลประการใดอาจไม่ทราบได้ แต่ที่แน่ๆ อาสาสมัครทุกคนต่างมีตะกรุดของพระอาจารย์ปานคาดเอวกันทั้งนั้น ท่านเล่าว่าในยามวิกฤตนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นความตาย ท่านได้บอกให้ทุกคนตั้งใจให้มั่น เอาครูบาอาจารย์และของขลังที่ทุกคนมีติดตัว เป็นแรงจูงใจลุกขึ้นยิ่งต่อสู้ จนในที่สุดสามารถแหวกวงล้อม และรอดพ้นอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยเหตุนี้เองในยามว่างจากการงาน หรือปฏิบัติกิจการต่างๆ ท่านจึงถือโอกาสเข้าไปรับใช้ไปอุปถาก และเก็บเกี่ยววิชาความรู้ต่างๆจากพระอาจารย์ปาน จนกระทั่งพระอาจารย์ปานมรณภาพลง ความชัดเจนในสายวิชาและครูบาอาจารย์นี่เองทำให้หลวงปู่แผ้วได้รับสมญานาม เพชรน้ำงามสามเขาอ้อ นอกจากวิชาของเขาอ้อแล้ว ที่ชาวบ้านยอมรับในวิชาของหลวงปู่แผ้ว คือวิชาในสายหนังตะลุง เช่น เมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม กันของแก้ของ ทั้งนี้เอง เนื่องจากในอดีตหลวงปู่แผ้วคือนายหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงของพื้นที่ ว่ากันว่า ยามใดก็ตามที่หนังของครูแผ้วเล่นละก็รับประกันได้ว่า สะกิดจิตสะกิดใจผู้ชมไม่สามารถลุกขึ้นไปที่อื่นได้ จนกว่าการแสดงจะจบ ซึ่งหลวงปู่แผ้วบอกว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการใช้อาคมประกอบแรงครู แรงครูของสายหนังตะลุง ถือได้ว่าแรงและลึกไม่น้อยไปกว่าศาสตร์อื่นแห่งแรงครู ในแขนงอื่นๆ ด้วยเหตุนี้เองจึงไม่น่าแปลกใจที่ตะกรุดมีดหมอที่ท่านเคยสร้าง จึงมีพลังขลังและมากไปด้วยประสบการณ์ หลังจากที่หลวงพ่อมีครอบครัวมั่นคงแล้ว หลวงปู่แผ้วได้ตัดสินใจ หันหลังให้ทางโลกอุปสมบทอีกครั้ง เมื่อ พ.ศ. พุทธศักราช 2542 ณ พระอุโบสถวัดบ้านสวน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยมีพ่อท่านช่วง วัดบ้านสวน เป็นพระอุปัชฌาย์ ปัจจุบันนี้หลวงปู่แผ้วจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม บ้านใสหลวง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกราบนมัสการหลวงปู่กันด้วยนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่